ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือจักสานนะคะผ้าทอต่างๆจากทางกลุ่มแม่บ้านบ้านสว่างหมู่ที่2ค่ะ ค่ะแล้วก็ กราบเรียนทางท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยนะคะท่านรองนพดลจอมเพชรด้วยนะคะแล้วก็ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะท่าน นายกเฉลิมขวัญหน่อตระกูลนะคะทางพี่น้องชาวตำบลโนนศิลาเลิงก็ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งนะคะในวันนี้ก็มีผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปมาแสดงให้ทางท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้เยี่ยมชมด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์แปรรูปนะคะไม่ว่าจะเป็นแกงเห็ดนะคะแล้วก็ส้มตำนะคะสามารถที่จะซื้อ ในวันนี้ด้วยนะคะ ค่ะเรียนเชิญนะคะทางซุ้มของอีกด้านหนึ่งนะคะจะเป็นผลงานของทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนศิลาเลิงและก็ทางน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนโนนศิลาสว่างวิทย์และก็น้องๆ
นะคะจะร่วมจัดซุ้มโดยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนศิลาเลิงได้นำเสนอนะคะ สมุนไพรคือลูกประคบนะคะ ลูกประคบตรงนี้นะคะ ลองช้ำหัว ต้องให้คนอื่นประคบค่ะ
นะ ไม่นาน อ๋อนี่ผีกลัว ใช่ไหมเขาบอกไม่นานผีกลัว นี่ถ้าเจ้าผมจะหันไปทางนี้ก็กลายเป็นผีก็ได้นะ
ขออนุญาตนำเรียน ทำความเข้าใจทุกท่านนะครับเมื่อท่านประธานในพิธีพร้อมด้วยท่านผู้เกียรติหัวหน้าส่วนราชการได้เดินทางมาถึง
ค่ะสำหรับซุ้มต่อไปนะคะเป็นโครงงานอาชีพจากโรงเรียนโนนศิลาสว่างวิทย์นะคะเป็นการทำ
บริเวณซุ้ม ขององค์การบริหารส่วนตำบลเหล่ากลางแล้ว ผมก็จะได้นำเรียนแนะนำในส่วนของคณะผู้บริหารสมาชิกสภาท่านผู้นำนะครับท่านกำนันหลังจากนั้น
โครงงานอาชีพนะคะน้ำยาล้างจานจากนักเรียนชั้นประถมท่านผู้ว่าขามา2
จะเรียนเชิญทั้งคณะนะครับหัวหน้าส่วนราชการด้วย
คนนะคะ100ไม่ได้ ทีมนี้มี3 คนเอาท่านนายกนะคะอบจ100 บาทนะคะ
ใส่ถุงใส่ถุง
3 คนนะคะท่านผู้ว่าค่ะ
ในส่วนของทุกกิจกรรมนะครับเมื่อท่านประธานในพิธี
ค่ะวันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมคณะมาให้
ท่านหัวหน้าส่วนราชการพร้อมด้วยคณะเดินทางมาถึงทุกกิจกรรมก็เริ่ม
กำลังใจน้องๆนะคะในการนำเสนอผลงานของน้องๆนักเรียนโรงเรียนโนนศิลาสว่างวิทย์
ในส่วนของการทำหน้าที่ของตัวเองเลย ในส่วนของ
เอาใส่ถุงได้ลูกใส่ถุง
กลุ่มสารพันยะก็เมื่อท่านประธานเดินทางมาถึงสารพันยะก็ดำเนินการเลยในส่วนของกีตำศาสตร์ในส่วนของกีตำหู นะครับแต่ละที่ก็ทำหน้าที่ไปเลย
นักเรียนนี่ขายของหนัก แล้วยอมเหรอเนี่ยหนักเป็นกิโลเอาไอ้นี่ไม่ถึงขีดเลยแบงค์ร้อยเนี่ยยอมแลกเหรอ นับไม่ครบนะ ถ้าเกินเดี๋ยวผู้ว่าจะมาเอาคืน เอาทุกสีเอาทุกสีครบทุกสียัง ของท่านนายกเฉลิมขวัญด้วยนะ กลับไปไปบอกพ่อด้วยนะบอกนายกอุดหนุน <laughs>
มันซ้อนกันเดี๋ยวมันขาด
โอ้แคล้วคล่องคล่องแคล่วเลย อันนี้ ว่าแล้วของนะ โอ้ เอาท่านรอง2 ขวดท่านปลัดจังหวัด2 ขวดได้
ครับเบิ่งเอาผู้สาว ต่อนะครับ เพื่อนของเราใครอยากกินส้มตำทักมาแล้วครับบุญกุลานของเราพรุ่งนี้
มาได้เด้อ
น้องเขาก็จะตำบักหุ่งให้กินนะครับ
ทอดไข่เย็นอยู่แต่มือ
เทียบเลย
เคกินยัง
คนพูดลั่นแล้วกลายเป็นไข่กับหุ้งไม่เป็นนา
โอ้ยมันได้กินทอดไข่มันดีแล้วซุมือนี่มันสุดยอดอาหารแต่อยู่บ้านก็มาทำงานผมต้มไข่สองหน่วยต่อ <laughs> ต้มไข่สองหน่วยแล้วก็ห่อข้าวมาซื้อปิ้งไก่ไม่ใหญ่นี่10 บาทมานั่งกินกับอีรวยนั่น นี่กินหอมออกมาเลยนะครับ
หอยหอยหอย
บาดหอมหอมหอม <laughs> หอยหอม <laughs> หอยหอมครับหอยหอม
อันนี้ต้องลองนะ
ต้องลองนะครับมาเลยครับผม ใส่เฮา เจอกันครับ
เบื้องแต่หนาต่ำรถค่ะ
นี่โอ้สวยครับ โอ้นะครับวันนี้ ดูจังครับไอ้ยะ เทพเทพ ซิมึงนะครับ ปื้ยบางทาซิมนะครับสุดยอด นี่ครับกังเชียงอยู่ตั้งขาง
Shower to shower คงความสดชื่นให้เธอเสมอ ให้เธอรู้สึกสดใส ให้โลกทั้งโลกดูสวยงาม ถ้าหากฉันวอนเธอให้อยู่ นานอีกหน่อยจะได้ไหม
Shower to Shower คงความสดชื่นได้นานขึ้นอีก
โอ้ ไก่นกกระทา ตัวตรงๆ มาทอดนี่
มาเดินน้องพอได้พ่อพบพา มาเด้อน้องพอได้ย้อนนาหานรถกูกายขั้นเก่า เอาชอปเปอร์อีสานล้อแล่นขับอ้อมบ้านบ่แม่นจากกายานเบิดเวียกแล้วงานแล้วไอ้สิไปส่งตะวันขึ้นฮอดเฮือนซาน